ปิตินะครับที่เห็น FC ทั่วโลกได้เดินทางมานะครับถึงแม้ว่าวันนี้นะครับลุงพลอาจจะ ไม่ได้ต้อนรับ อย่างเต็มที่นะครับต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะครับ วันนี้ ก็ ต้องขอบคุณ อีกครั้งนะครับในการ มาร่วมอวยพรนะครับให้กับลุงพล ที่ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็หวังว่านะครับภาพที่ประทับใจครั้งนี้นะครับ จะได้จดจำไปจนถึงนะครับลูกหลานเรานะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่เดินทาง มา กับทัวร์ของพี่อิสระพลังมดนะครับก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนนะครับทุกๆผลิตภัณฑ์ที่ลุงพลป้าแตนได้ ทำออกมานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภาพ ที่ นะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน จะได้ ช่วยกันนะครับ ทำคุณงามความดีนะครับให้กับ ประเทศชาติต่อไปนะครับ ก็ลุงพลก็มี เรื่องจะมาแจ้งให้ทราบนะครับใน หลังจากวันนี้ไปนะครับจะมีการ ทำกฐินนะครับ9 วัดนะครับ ซึ่งเป็น ความตั้งใจนะครับที่เราอยากจะ ทำกฐิน ในปีที่3นะครับครั้งที่3ที่เราจัด กฐินทั้งหมด9ต้นนะครับ ก็จะนำถวายทั้ง9วัดนะครับซึ่งเป็น สิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ ใน ปีนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับชีวิตลุงพลมานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในการทำกฐินในครั้งนี้นะครับเราจะได้ร่วมบุญกันอีกครั้งนะครับก็ นำเรียนให้กับ FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านได้รับทราบนะครับว่าการทำกฐินนะครับ เราจะ ให้ยูทูบเบอร์นะครับทุกช่องนะครับไลฟ์สดบอกบุญกับ FC ทุกวันนะครับจนกว่า จะ ออกพรรษานะครับในช่วงวันที่ 29 นะครับ 28 29 ตุลาคมนะครับหลังจากนั้นนะครับออกพรรษาเราก็จะ นำกฐินนะครับในแต่ละต้นนะครับไปถวายที่วัดนะครับ ย้ำนะครับที่ลานองค์พ่อปู่จะมีต้นกันปักอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับที่ร้านกาแฟลุงพลป้าแตนนะครับก็ FC ท่านใดที่เดินทางมานะครับก็สามารถปักที่ต้นกันได้ ส่วน FC ท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับในการที่จะมาปักที่ต้นกันนะครับก็สามารถโอนเข้าบัญชีวัดนะครับ ได้ทุกวันนะครับย้ำนะครับเราจะให้ FC ทุกท่านที่อยู่ ต่างจังหวัดนะครับและก็อยู่ทั่วโลกนะครับได้โอนเงินทำบุญนะครับเข้ากับทางวัดเลยนะครับ ไม่ผ่านยูทูบเบอร์นะครับเราจะไม่ผ่านยูทูบเบอร์นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับคำครหานะครับที่เกิดขึ้น ในทุกครั้งที่เราไปทำบุญนะครับ ส่วน ที่วัดบ้านเดือนะครับ หลังจาก งานวันนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปที่ วัดบ้านเดืออีกนะครับ ก็ยังมี ศาลานะครับศาลาที่เป็นกุฏิ เป็นกุฏิเนาะที่เป็นกุฏินะครับที่ ท่านเจ้าวาดนะครับท่านได้ บอกบุญมานะครับเราก็ทำเป็นพระป่าไป นะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่ราตรีนะครับ พี่นวัดไปไหนแล้ว
ที่วัด
ชื่อภรรยาผัวเขาน่ะ
แฟน
ชื่อดอน
ชื่อดอนอะไร
ดอนเลวิต
ครับก็ขอบคุณคุณแม่ราตรีนะครับ ชัยสารใช่ไหมคุณแม่ราตรีชัยสารนะครับ แล้วก็ คุณพ่อดอน
ครับเลวิต
เรวิต
ครับ
ถูกนะพี่นะ
ถูกครับ
นะคุณพ่อดอนเรวิตนะครับ แล้วก็คุณแม่ราตรี ชัยสารนะครับ ที่ท่านเป็นเจ้าภาพหลักนะครับในการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับพระอุโบสถ แล้วก็ กุฏิทั้งสองหลังครับที่ เรียกได้ว่า